สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูวิธีสกรีนเสื้อแบบ DTF นะครับที่เราจะเจาะดำกันนะครับ เจาะดำก็คือเราจะไม่ทำสีดำในในชิ้นงาน DTF เลยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้สีจากสีเสื้อแทนนะครับ เพราะว่าเราจะสกรีนเสื้อลงสีดำแล้วเราก็จะใช้สีเสื้อเป็นสีดำแทนนะครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นแผ่น DTF ที่เราเจาะดำมาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็น อ่ารูตรงกลางนะครับเนี่ยตรงตรงตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ก็คือผมจะตัดสีดำทิ้งนะครับ ก็คือจะใช้ สีดำตรงสีเสื้อแทนนะครับ แล้วก็มาดูว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็วางตำแหน่ง สกรีนที่เราต้องการก่อนนะครับ ก็จัดเสื้อให้เรียบร้อยแล้วก็วางตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ รีดลงไปนะครับ อุณหภูมิที่ผมใช้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ กับอีก สิบ วินะครับ ในการรีด DTF นะครับ นี่ก็จะรอ สิบ วินะครับ เสร็จแล้ว พอฟิล์มร้อนๆนะครับ แล้วก็สามารถเสร็จแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ฟิล์มจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือสามารถดึงออกตอนร้อนได้ แล้วก็ดึงออกตอนเย็นนะครับ ฟิล์มบางตัว ให้เย็นแล้วเราค่อยดึงออกนะครับ แล้วเราก็จะ รีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า อาอาจจะมีขอบชิ้นงานบางส่วนนะครับ ตอนเราลอกออกมารอบแรกนะครับ อาจจะมี งอขึ้นมายังไม่ติดเสื้อนะครับ เราก็รีดลงไปครั้งที่สองเพื่อให้งานเนียนขึ้นนะครับ จริงๆจะไม่รีดสองครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่งานที่คนถนัดแต่ว่างานของผมผมจะรีดสองครั้งเพื่อให้งานดู เรียบ ติดเข้าไปกับเนื้อผ้า แล้วก็ดูแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ เวลาซักจะได้ไม่หลุดไม่ลอกนะครับ อันนี้ใกล้ๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครมีสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สวัสดีครับ